สวัสดีครับ ไม้ครับผม โอ้น้ำ เป็นไงน้อลองเบิ่งครับลองเบิ่งลองดูลองดู เพื่อหมานครับผม ฮะ นี่ละแถวนี้ละเนี่ยร่องแรกเนี่ยละฮะ บ่ผูกก็ลองมือก่อนก็ได้
นะถูกด้วย
เลย
มีอยู่แล้วปูปลา
ครับลองเบิ่ง น้ำไหล ห้อมเดียวครับหน่อยๆ
คน
ฮะยัง
ที่เรา
ลองเบิ่งครับผม บรรยากาศกำลังดี ฝนสิตก ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ไม้นี่ฝนไม่ตกเห็นบ่ไม้นี่ สิมานอยู่บ่สิมานอยู่บ่ มีตัวไหม ครับเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวแรกไม้นี่ครับผมโอ้ตัวโอเคได้ครับตัวสวยอยู่ ลองดู พอดีทำเวลาครับผมจะไปธุระ จะไปส่ง เหยื่อให้ ลูกค้าที่สั่งเข้ามาครับผม เดี๋ยวใส่เวลาอยู่ไม้นี่จัก บ่เกิน30นาทีครับ เดี๋ยวจังว่ากันใหม่รอบหน้า ว่ากันใหม่ สำรวจเบิ่งน้ำก่อนโอ้โหตะกัวฟง ลูกค้าท่านใดที่สั่งไปแล้วก็มีหยังสงสัยก็ ทักมาถามได้เด้อครับเด้อมีหยังเป็นจังสั่นจังซี่ก็ทักมาถามได้เลยครับ แนะนำได้ ผมก็สิแนะนำกับผมการใส่เหยื่อใส่หยัง นี่ยังอยู่นี่ อิหยัง <laughs> ดึงตะกั่วเล่นสมุอยู่นี่ มาแล้วครับมาแล้ว อู้ตัวสวยอยู่ดิ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สวยครับ ใส่นี่สวยใส่นี่สวยเอ้ยยังบ่พลาดเด้อยังบ่พลาดเด้อ ทำเวลาทำเวลาโอ้ยเวลาขึ้นหน่อยเถอะเนาะ ถ้าบ่ส่งก็บ่ได้ครับเนี่ยลูกค้าเพิ่นสั่งไว้ 2-3 มื้ออู้มาแล้วครับสวยครับสวยครับอู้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 เอ้า ขอยเอาปลาไว้ใส่เมื่อกี้นี่ ตัวเมื่อกี้ไหม
บ่มีแล้ว
ให้นิน
ตัวยัดที่ของหรือมั้ง
บ่หลงเด้บัน อู้ตัวสวยครับ มาไม้นี่ตัวสวย เด่น ครับ หมูใหญ่หมูใหญ่ๆเด้อลูกเอ้ย ถล่มฝูงอีกแล้วบ่ โอ้ย สามครับ ไม้นี่สามแล้วครับ โอ้ อยู่แล้วอู้ โอ้ ผมปล่อยมือเมื่อกี้นี่ ปลามันหลุดไปเลย ดึงรอบสองบ่อยู่ ไม่ <laughs> ข้าหลีกตะกั่วไอเด่นอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> เอาดุนเอามานเอาเลยครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเวลาขึ้นหน่อยทีโน่ เอา เดี๋ยวจะกลับมาซ้ำใหม่ครับ
แต่ไม่ถึง เข้าต่อไม่ถึง
ลงพื้นแล้วมั้ย
เราไม่ต่อแล้ว
เอ้ยวางจะบาดก่อน ฮ้อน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 ครับ สุดยอดสุดยอด โอเคดีอยู่ครับ เอามาแค่แป๊บเดียว คลิปนี้ก็ขอประมาณนี้ครับผมจังได้กับ ฝาก กดติดตามช่อง YouTube ไปได้เรื่อยๆครับเด้อกับเพจ ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครสนใจเหยื่อก็ติดต่อได้คือกันครับผม ทำครั้งละบ่หลายครับ ทำครั้งละบ่หลาย รุดอีกละ <laughs> โอ้เซียนกันปล่อยปลาหลายครับมื้อนี้ <laughs> ในคลิปนี้ออกมาสำนีก่อนครับผมจะสิฟ้าวไปส่ง เหยื่อให้ ลูกค้าท่านใดที่สั่งเข้ามาแล้วนะครับ ไปส่งเหยื่อเดี๋ยวพอดี ขนส่งก็สิปิดก่อน ตรงไหนก็ขอบพระคุณสำหรับ การรับชมครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อ ครับขอบคุณครับ